เข้าครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้อ้อมจะทำเมนูผัดหมูใส่กะหล่ำปีนะคะ วันนี้ก็จะทำสำหรับทานสองคนนะคะ น้ำมันเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวช่วยนะ ที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะใช้ทำอาหารได้ค่ะ เราก็เลือกใช้เป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะกอกนะ ใช้ให้เหมาะสมกับวิธีการปรุงอาหารของเราค่ะ เราก็ใส่เข้าไปเลยเราก็ต้องใส่ในสัดส่วนที่เราคำนวณได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคไตเราคำนวณแล้ว น้ำมันเราอาจจะใช้ได้ สอง ช้อนชา สาม ช้อนชาต่อมื้อก็ตามสัดส่วนที่เราคำนวณได้เลยค่ะ อย่างของอ้อมมันจะใส่น้อยเพราะว่าอ้อมต้องการควบคุมพลังงานนะคะ น้ำมัน หนึ่ง ช้อนชาจะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ และวันนี้โปรตีนของอ้อมก็จะเป็นเนื้อหมูค่ะ สำหรับตรงนี้อ้อมใส่อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กรัม เพราะว่าทาน สอง คนนะคะ คนละ สองร้อย กรัมซึ่งตัวโปรตีนเนี่ยสำคัญมากๆเลยที่ผู้ป่วยโรคไตจะต้องคำนวณให้เหมาะกับระยะไตของตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นไตระยะหนึ่ง ระยะสอง ความต้องการโปรตีนเราก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดศูนย์ กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคไตระยะ สาม บี สี่ ห้า แล้ว ความต้องการโปรตีนเราก็จะลดลงนะคะ อาจจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เรื่องของโปรตีนและเรื่องของพลังงานเราจะต้องคำนวณให้เหมาะสมกับสัดส่วนที่เราต้องการต่อวันค่ะ เพื่อที่จะทำให้พลังงานไม่เยอะเกินไป โปรตีนไม่เยอะเกินไปของเสียจะได้ไม่สูงค่ะ สำหรับผักที่อ้อมจะใส่วันนี้นะคะ ก็จะมีบรอกโคลีและกะหล่ำปีค่ะ ในส่วนของผักเนี่ยเราจะต้องเลือกผักให้เหมาะสมกับค่าโพแทสเซียมในเลือดของผู้ป่วยโรคไตด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราทานผักไม่เหมาะสม หรือว่าเราทานผักที่เยอะมากเกินไปโพแทสเซียมจะสูงได้ค่ะซึ่งมีผลต่อระบบการทำงานของหัวใจของผู้ป่วยโรคไตนะคะ เวลาทำอาหารแล้วเราจะใส่น้ำเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถเติมเข้าไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า เราจะต้องหักลบปริมาณน้ำที่เราจะดื่มต่อวันด้วยค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำเข้าไปในอาหารแล้วเราไม่หักลบตรงนี้ก็อาจจะทำให้น้ำเกินได้เกิดภาวะบวมน้ำน้ำท่วมปอดได้ค่ะ สำหรับบ้านที่ทำอาหารเยอะๆแบบนี้นะคะ คือแบบทานสองท่านสามท่าน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาการปรุงรสอะค่ะ เราก็ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเข้าไป เราก็ผัดแบบนี้ แล้วพอเวลาเราจะทานต่อหนึ่งท่านเนี่ย เราค่อยไปตักในสัดส่วนที่เราแบบในเรื่องของโปรตีนเรื่องของผักที่เหมาะกับเราทานได้ในหนึ่งมื้อ แล้วเราค่อยปรุงรสแบบนั้นค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงผู้ป่วยโรคไตก็สามารถปรุงรสได้ แต่ว่าเราจะต้องควบคุมปริมาณโซเดียมให้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมจากเครื่องปรุงนะคะ อย่างนี้อ้อมก็จะใส่ผงปรุงรสที่เป็นแบบโซเดียมต่ำเข้าไปเล็กน้อย แล้วก็จะมีซอสหอย มีซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ใส่ไปในปริมาณที่พอดี เพื่อที่โซเดียมเราจะได้ไม่เยอะเกินไป สิ่งสำคัญในการใช้เครื่องปรุงสำหรับผู้ป่วยโรคไตนั่นก็คือปริมาณค่ะ เราต้องใช้ในปริมาณที่โซเดียมไม่เยอะเกินไป เพราะถ้าเกิดโซเดียมเยอะเกินไป ความดันโลหิตสูงเกิดการบวมน้ำน้ำท่วมปอดได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำเลยค่ะ คนที่จะมีช้อนชาหรือช้อนโต๊ะแบบนี้นะ ติดครัวไว้เลย เพื่อที่เราจะได้ตวง เวลาเราใส่เครื่องปรุงได้ ตวงให้เป็นนิสัยไปเลยนะคะ ตอนแรกอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมมันยุ่งยากจังนะ เมื่อเราทำแบบนี้ต่อเนื่องไปนะคะ มากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย ทุกอย่างพฤติกรรมของเรานิสัยของเราก็จะเปลี่ยนไปค่ะ สิ่งที่เราดูแลไตเราอยู่เนี่ยก็จะดีมากขึ้น เราก็คุ้นชินมากขึ้น ลิ้นเรานะคะก็จะรับรสชาติได้ง่ายมากขึ้นค่ะก็ง่ายๆแค่นี้เองในการดูแลผู้ป่วยโรคไต อย่างของอ้อมเนี่ยอ้อมก็จะปรับตัวในเรื่องของการปรับปริมาณทานให้เหมาะสมและปรุงรสที่ไม่จัดมากเกินไป เพื่อที่อ้อมจะได้ดูแลสุขภาพไม่ให้ป่วยก่อนวัยอันควรค่ะ และสำหรับท่านที่ใช้เครื่องปรุงที่เป็นแบบว่า low sodium หรือว่าโซเดียมต่ำก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ก็จะต้องใช้ช้อนในการตักตวงเหมือนกันเพราะอะไร เพราะถ้าเกิดว่าเราใส่ปริมาณเยอะเกินไปโซเดียมก็จะสูงได้เหมือนกัน เขาเป็นเครื่องปรุงแบบโซเดียมต่ำก็จะมีโซเดียมเหมือนกันเพียงแค่ว่าปริมาณโซเดียมจะค่อนข้างต่ำกว่าเครื่องปรุงสูตรปกติทั่วไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูของอ้อมในวันนี้ค่ะทำง่ายๆนะคะอร่อยปากสบายใจของเราด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับท่านที่ทำอาหารทานเองที่บ้านนะคะอ้อมแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ช้อนชาและช้อนโต๊ะไว้ใช้ในการตวงเครื่องปรุงนะคะตวงน้ำมันตวงน้ำตาลที่เราจะใส่เข้าไปในอาหารให้กับผู้ป่วยโรคไตค่ะ เพื่อที่เราจะได้บวกลบปริมาณโซเดียม ปริมาณแคลอรี่ ปริมาณพลังงานเนี่ยให้เหมาะสมกับระยะไตของเราค่ะ และสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มดูแลอย่างไรดีอ้อมขอแนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีเล่มนี้เลยค่ะ คู่มือเล่มนี้อ้อมได้รวบรวมสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบไว้แบบละเอียดและยังมี หนึ่งร้อยสี่สิบ เมนูทั้งอาหารหวานอาหารคาวและเมนูเครื่องดื่มแนะนำไว้ด้วยสำหรับท่านที่สนใจสามารถพิมพ์คู่มือไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอ้อมส่งรายละเอียดและโปรโมชั่นพิเศษไปให้นะคะ หรือว่าอยากจะได้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาที่บ้านเขียวแอดอ้อมสารินีได้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอดอ้อมสารินี หรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติ หรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ